คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Hok นะครับหรือเกม Honor of King นะครับในคลิปนี้เรานะครับก็จะมารีวิวในส่วนของสกินใหม่ของ Zanis นะครับณตอนนี้มีข้อมูลออกมาแล้วว่าสกินนี้จะร่วมมือกับเกม rov นะครับแล้วก็เป็นสกินใหม่ของ Zanis นะครับก็มีทั้ง Effect Skill แล้วก็ Effect ค่าวามนะครับบอกเลยว่าสกินนี้โมเดลเท่มากนะครับปกติ Zanis นะครับจะถือหอก แต่ว่าร่างนี้ถือขวานนะครับเป็นปีศาจนะฮะดูครับทุกคนครับ คืออย่างเท่อย่าง dark เลยนะสกินเนี้ย โอ้โห ดูครับ ดูครับ ไม่เกิน miracle นะครับ ไม่เกินนี้ ไม่เกินนี้ สกินเนี้ยไม่แพง ดูครับ อือหือ อย่างเท่ครับ แล้วก็สกินเนี้ยมีปุ่มสกินนะครับ อ่า ปุ่มนี้เลยครับ อ่า ปุ่มนี้เลยครับ ส่วนเอฟเฟกในเกมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov Hero Skin Land นะครับ ก็ทักมาได้ครับที่ เอฟ ไอ Admin ต้น ที พี เจ็ด นะครับ ของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับ อย่าลืมนะครับ Admin ต้น ที พี เจ็ด นะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกการโจมตีปกตินะครับ นี่ครับการโจมตีปกตินะฮะ เป็นไฟนะครับเป็นไฟเลยนะกระจายออกมานะครับจากตัวเป้าหมายที่เราโจมตี นี่นะครับแล้วก็เอฟเฟก skill ที่หนึ่งครับ นี่ครับจะมีหน้าปีศาจโผล่ขึ้นมานะครับแบบนี้ แล้วก็ตอนโจมตีครับนี่จะมีประกายไฟนะครับออกจากตัวเป้าหมายนะครับ นี่นะฮะ ชึบ นะแบบนี้นะครับแล้วก็เอฟเฟก skill ที่สองครับ นี่ครับ skill สองอือหือ จะเป็นภูเขาไฟนะครับปะทุออกมาครับ แล้วก็ไม่โจมตีครับ นี่ครับโจมตี ชึบชึบ นี่เอฟเฟกก็จะเยอะขึ้นนะ แล้วก็เอฟเฟก ultimate นะครับเมื่อเรากดใช้นะครับเราก็จะได้รับ stack นะครับแล้วก็จะมีร่าง Stand โผล่ขึ้นมานะครับ ยิ่งเรานะครับมีร่าง Stand นะเอฟเฟกของเราก็จะเยอะขึ้นนะทั้ง skill หนึ่งกับสองนะครับดูนะ นี่ครับ นี่ครับค่อยเยอะขึ้นละ ชึบนี่ครับ ปึ๊บสอง stack ครับ เห็นไหมครับเอฟเฟกเยอะขึ้นเลย แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ตอนที่มีสาม stack นะฮะดูครับ ชึบนี่เห็นไหมครับนี่มีร่าง Stand นะครับทุกคนทู นึกว่าโจโจ แล้วก็ตอน skill สองครับดูครับนี่ เอฟเฟกชัดขึ้นเลยครับเอฟเฟกเยอะเลยนะ ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบแล้วก็เอฟเฟกของท่าวาร์ปนะครับ นี่ครับท่าวาร์ป ชึบ ขวานยักษ์ นี่เลยครับ อย่างเท่สกินนี้ ชึบชึบ แปลกตาดีนะครับ Zanis ปกติถือหอก อันนี้ถือขวานแทนนะครับ เดี๋ยวดูท่า warp อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนที่ไม่มีร่าง Stand นะฮะ ดูครับปึ๊บ นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิวสกินใหม่ของ Zanis นะครับ ยังไงก็รอกันได้ที่เกม rov นะครับ สวัสดีครับ